Tanoshii nihongo ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก โอ้ไม่ไหวเลย เข็มขัดเสียเข็มขัดขาดต้องมาเปลี่ยนเข็มขัดใหม่แล้วครับ โอ้ โอ้
คุณฟูจิครับคุณฟูจิครับเนี่ยครับผมช่วยสอนภาษาญี่ปุ่นเมื่อวานหน่อยครับที่ผมผมไม่เข้าใจครับ
ครับครับ อ๋อ อ๋อไม่ไม่ได้ครับผมเข็มขัดนั้นหลุด
นิดเดียวครับพี่นิดนิดเดียวครับ
นิดนิดเดียว นิดเดียวครับ
นิดเดียวครับคุณฟูจิครับ
โอเคครับงั้นช่วยถือถือถือกางเกงให้ผมหน่อยก็แล้วกันครับ
โอเคครับได้ครับ ครับผมสอน
ครับ ช่วยสอนนะครับช่วยสอนนะครับโอชิเอเตะคุดาไซโอชิเอเตะคุดาไซนะครับ สอนภาษาญี่ปุ่นนะครับ 日本語を教えてください
ครับ
日本語を教えてくださいนะครับ
ครับ
สอนอ่านให้หน่อยนะครับ読み方を教えてください
ครับ
読み方を教えてくださいนะครับ
ครับผม
ช่วยสอนหน่อย教えてください教えてくださいช่วยสอนภาษาญี่ปุ่นหน่อย日本語を教えてください日本語を教えてくださいช่วยสอนอ่านให้หน่อยครับ読み方を教えてください読み方を教えてください
จุ๋มจุ๋มดูนี่สิสองคนนี้เป็นเกย์เปล่าอ่ะ
เออน่าเกลียดมาก
โอ้ยมันทำอะไรกันตรงเนี้ยบัดสีบัดเถลิงเนาะ
ทำอะไรไม่กลัวฟ้าผ่าเลย
เออดูเราไปเหอะเราว่า
ไปเถอะไปเถอะ
น่าจะไปทำข้างในเนาะเออ
คนดูไม่ได้อ่ะรับไม่ได้อ่ะ
เล็กนิดเดียวครับเนี่ยครับเล็กนิดเดียวครับ
อ๋อไม่ไม่เล็กครับเรื่องใหญ่ครับใหญ่นะครับใหญ่โอ้ 楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น ที แอล เอส